ครับหลังจากที่มี รูปทิ้งลงไปในเฟซนะครับ ว่าจะลองทำคอนพะเนียดดู เมื่อคืนลองทำนะครับ แล้วก็ขึ้นซี่กรงไว้ เกือบจะเสร็จนะครับ ขึ้นยากมาก ไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นงานแรก เป็นชิ้นแรกด้วยนะครับ ว่าจะทำเป็น กระโจมต่อดินนะครับ ใครที่ ชื่นชอบแนวนี้นะครับ นี่ฮะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้งานช้างเลยคือจะมา อ่าคิดวิธีที่จะทำ จะทำประตูกรงฮะว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะฮะ จะทำเป็นแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้ แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังต้องรอเก็บงานอีกเยอะแยะเลย แต่ว่าก็น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ ลูกแรกนะฮะ ลูกแรก ลูกแรกในชีวิตเลยที่ทำเป็น กระโจมนะครับ ใครชื่นชอบงานแบบนี้ก็ลองทักเข้ามาครับ อันนี้แกะเป็น ทรงลายกระหนกนะครับ กระหนกแต่ว่าไม่ลงลายเยอะนะครับ เพราะว่า ดูๆแล้ว สี่วันห้าวันคงจะไม่เสร็จนะครับ นี่ขนาดแค่ไม่ได้ลงลายก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ นับนับดูแล้วนี่หลายชั่วโมงพอสมควรที่จะทำ ที่ทำ อ่าแค่กระโจมนะครับ อันนี้ด้านตูดนะฮะ ตูดกระโจมจะเป็นอย่างนี้ พื้นนะครับเป็นอย่างนี้ แข็งแรงครับ อันนี้ใช้ลวดสปริงทั้งหมดนะครับ ลวดสปริงทั้งหมด นี่ครับยังเหลือ ยังเหลือลงสีนะครับ ลงสี อ่าลงสีแล้วก็เก็บงานพวกรอย เชือกล็อกพวกนี้นะครับ ยังไม่ได้ ลงกาวลงอะไร นะ ระหว่างนี้ก็รอลุ้นนกเข้าพะเนียดอยู่นะฮะ ก็มาดู กระโจมนะฮะตรงนี้ถ้าใครชื่นชอบสั่งได้นะครับอันนี้ ทำเป็นต้นแบบนี่ฮะต้นแบบเลย แต่ยังไม่รู้มันว่าจะ เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ ลองทำดูแล้วนานมาก นานจริงๆฮะ ใช้เวลานานพอสมควร อาจจะเป็นความใหม่ของ ของเราด้วย แต่ว่าก็จัดจัดจัดซี่ยากครับ เพราะว่าใช้เป็นสปริงทั้งหมดมันแข็งฮะ แข็ง พอล็อกช่วงล่างนี้ไม่ได้ใช้โครงลวดเข้ามาเลยนะฮะ เป็นสปริง เป็นลวดสปริงทั้งหมดก็เลยช่วงนี้จะดัดยากหน่อย เหลือปัวโผล่ไว้นิดนึงครับ พอสวย ตัวนี้เหลือเดี๋ยวจะลองลง ลงแลกเกอร์ดูนะครับ ลองแต่งดูแล้วก็จะ ตัวซี่กรงนี่คงจะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ฮะ นี่ด้านนี้ไม่มีประตู ด้านนี้มีประตูเดี๋ยวยังต้องเก็บงานนะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน อันนี้ลองทำดู แต่ว่าน่าจะเป็นในรูปแบบประมาณนี้ก็จะใส่ซี่เพิ่ม ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อ่าอาจจะผ่าลงมาอีกจุดหนึ่งครับ เป็นเปิดแบบนี้เลย แล้วก็นกเข้าฝั่งนี้ ล็อกปิด โอเค รอติดตามดูนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆ นี่กระโจมมือใหม่ครับ แข็งอะแข็งรุ่นนี้ เดี๋ยวจะทำห่วงไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ห่วงสำหรับเวลาหิ้วเวลาออก ต่อครับ อกนี้ กว้างอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะฮะ อกเนี่ยยี่สิบห้าเซนนะครับ ยังไงก็ลองทักเข้ามาแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ